สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่คิดว่า ยังไม่เจอความรักที่ใช่สักทีหนึ่งคุยกับหนุ่มๆต่างชาติมาก็นานพอสมควรแล้วยังไม่มีโอกาสเจอกันคุณคิดมากคุณคิดต่างๆนานาว่าใช่หรือเปล่าหรืออาจจะไม่ใช่คำถามเหล่านี้นะคะจะหมดไปหรือมันจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลยหากคุณแก้ด้วยสิ่งนี้ค่ะเพื่อนๆก็คือแก้ด้วยพลังแห่งความคิดของตัวคุณเองค่ะเพื่อนๆ ความคิดนะคะเป็นต้นตอของผลลัพธ์ในทุกๆสิ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักในเรื่องของงานนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นค่ะเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดของเรานะคะแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะให้ เราสามารถเปลี่ยนวิธีคิดได้เราต้องรู้จักการเทรนความคิดของเราค่ะเพื่อนๆแล้วจะเทรนอย่างไรล่ะให้ความคิดของเรา นะคะ อยู่กับเราได้ตลอดมีพลังนะในระหว่างการเดินทางก่อนที่จะไปถึงเป้าหมายมันก็มีวิธีนะคะเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะเพื่อนๆที่โฟกัสไปที่ผลลัพธ์ โฟกัสไปที่ การที่ฉันอยากจะเจอคนที่ใช่ฉันอยากจะเจอ หนุ่มๆที่ตรงกับ dream list ของเรานะคะ การที่คุณโฟกัสไปที่ผลลัพธ์เนี่ยแหละค่ะ มันทำให้คุณคิดมาก เพราะในระหว่างการเดินทางนะคะ หากคุณเจอ เหตุการณ์ที่ทำให้คุณเริ่มคิดลบ เจอคำพูดของคนรอบข้างที่ทำให้คุณไม่มั่นใจนะคะแล้วประกอบกับคุณยึดติดในผลลัพธ์มากเกินไปมันจะทำให้คุณนะคะเป็นกังวล คิดมากนะคะพอเป็นกังวลและคิดมาก พลังที่อยู่ในตัวคุณเนี่ยแหละค่ะ มันก็จะน้อยลงน้อยลงและหากถ้าใคร ไม่มีความแน่วแน่มากพอคุณก็จะปล่อยมือจากความฝันแล้วสิ่งที่คุณคิดคนที่คุณคิดว่าใช่คุณก็จะไม่เจอค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นค่ะคีย์ของมันเลยนะคะเพื่อนๆก็คือว่าคุณต้องอยู่กับปัจจุบันค่ะ คุณต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดโฟกัสไปในสิ่งที่คุณทำนะคะโดยที่ การที่คุณโฟกัส ไปหาสิ่งที่คุณทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการที่คุณคุยต้องการคุยกับคู่ของคุณนะคะหรือการที่คุณจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้กับคนของคุณเนี่ยนะคะหากถ้าคุณใส่อารมณ์และความรู้สึกต่อสิ่งนี้ที่คุณทำเนี่ยนะคะมันก็จะมี power ค่ะนอกจากมันจะให้พลังงานบวกกับคุณแล้วเนี่ยคนรับนะคะคนรับสารก็คือคนของคุณเนี่ยเขาก็จะสัมผัสได้ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะคีย์ของมันก็คือว่า ให้คุณเทรนความคิดของคุณนะคะด้วยการโฟกัสในสิ่งที่คุณทำณปัจจุบันค่ะเพื่อนๆในเมื่อคุณทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะคุณทำมันอย่างมีความสุข ผลลัพธ์มันก็ย่อม ทำให้คุณสมหวังนะคะเพื่อนๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีวิธีการนะคะแล้วคุณต้องชัดเจนในเป้าหมายของคุณนะคะ แล้วก็หากใครนะคะสนใจนะคะที่จะพัฒนาตัวเองนะคะหรือแม้กระทั่งบางคนที่เป็นคนที่คิดมากนะคะคิดมากแล้วก็ชอบ ไปฟังและเอาความพูดของคนอื่นเข้ามาในหัวเนี่ยมันมีวิธีแก้ค่ะเจนแนะนำนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ Audio Book นี่นะคะ Audio Book นี่นะคะมันจะเปลี่ยนโลกภายในของคุณค่ะเพื่อนๆมันจะเน้นไปที่ mindset นะคะ สำคัญที่สุดนะคะหากถ้าคุณเปลี่ยนโลกภายในของคุณนะคะไม่ว่าวิธีการที่คุณไปรับมานะคะ มันก็จะสามารถใช้ได้กับคนที่นิสัยแตกต่างกันอย่าลืมนะคะเพื่อนๆคนเรานิสัยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นวิธีการเดียวกันอาจใช้ไม่ได้ผลกับคนคนนี้หรืออาจใช้ไม่ได้ผลกับคนของคุณเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาไปเรียนรู้วิธีการ ที่มันไม่แน่นอนสิ่งสำคัญนะคะหากถ้าคุณมาเรียนรู้ และดึงศักยภาพของตัวคุณมานะออกมาใช้ กับการเปลี่ยนแปลงในโลกภายในของคุณค่ะเพื่อนๆมันก็จะทำให้คุณเนี่ย เป็นผู้หญิงที่มีคุณค่านะคะเป็นผู้หญิงที่ high profile เหมาะกับผู้ชาย high profile ค่ะเพื่อนๆและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เจนจะแนะนำใน Audio Book นี้นะคะที่เจนอยากจะ ให้เพื่อนๆฟังมากเลยก็คือเป็นประสบการณ์ของผู้หญิงไทย2คนนะคะผู้หญิงไทย2คนที่เขาสำเร็จแล้วนะคะแต่ในระหว่างการเดินทางเธอทั้งสองคนนี้นะคะมีเส้นทางที่ต่างกันค่อนข้างเยอะค่อนข้างมากต่างกันมากเลยแต่สุดท้ายเขาก็ประสบความสำเร็จนะคะ แต่เราจะนำเกร็ดความรู้ของเขาทั้งสองคนเนี่ยแหละค่ะมาเป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็เจนเชื่อว่านะคะหากใครถ้าลองได้ฟัง Audio Book อันนี้นะคะอาจจะทำให้คุณเปลี่ยนความคิดนะคะเพราะอย่าลืมนะคะลงทุนที่ดีที่สุดก็คือลงทุนในความรู้ค่ะเพื่อนๆส่วนหนึ่งนะคะสำหรับ Audio Book เนี่ยนะคะเจนก็มีแบ่งบางส่วนนะคะก็คือประมาณ 18% ไปช่วยกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ยังขาดโอกาสเพราะฉะนั้นค่ะหากถ้าคุณนะคะได้ฟัง Audio Book นี้แล้วนอกจากคุณจะพัฒนาตัวเองแล้วนะคะเพื่อนๆคุณก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันในการให้โอกาสดีๆกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอีกหลายๆคนที่ยังขาดโอกาสนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะสำหรับใครที่ ไม่แน่ใจนะคะสับสนในเรื่องของความรักลองนำสิ่งนี้ไปปรับใช้ดูนะคะก็คือความคิดของคุณค่ะแค่คุณเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนนะคะเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ